ML Estates นะคะ วันนี้พาทุกคนมาที่วัดเชิงเลน อำเภอบางไทรค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ภายในอุโบสถของวัดส่วนมากจะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังพุทธประวัติ แต่ที่วัดแห่งนี้พิเศษกว่าที่อื่นค่ะ ภายในวัดนะคะ ประดับประดาฝาผนังทั้งสี่ด้าน ด้วยภาพประติมากรรมนูนต่ำนะคะ ทั้งยังไม่ได้ใช้โทนสีที่เป็นแบบประเพณีนิยมอีกด้วยนะคะ ภาพพุทธประวัตินั้นเริ่มตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จออก ผนวดนะคะจนกระทั่งบำเพ็ญทุกขกริยาทรงตรัสรู้นะคะ ผ่านมารผจญจนกระทั่งปรินิพพานค่ะ แต่ละภาพนะคะมีความละเอียดวิจิตรบรรจง ทั้งยังใช้สีที่เกิดจากการประดับประดับประดาของ เหล่า เครื่องถ้วยนะคะ เป็นการคัดสีสันที่มีความน่าสนใจแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ เราจะเห็นสีทองมาลังมาเลืองนะคะ แม้กระทั่งสีน้ำเงินของเครื่องถ้วยที่ตัดกันได้อย่างงดงามทีเดียวค่ะ ภายใน อุโบสถนะคะ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปพระประธานและพระพุทธรูปองค์อื่นๆนะคะ บริเวณด้านหลังเนี่ยก็มีภาพประติมากรรมนูนต่ำเช่นกันนะคะ แต่ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นค่ะ คือฐานอุโบสถเป็นภาพปูนปั้นนะคะ โดยใช้คติเรื่องของยักษ์แบกมารแบบแบบโบราณ แต่การประดับประดานะคะ ลองดูนะคะ ไม่ได้ใช้สีค่ะ แต่ใช้เครื่องถ้วยเครื่องชาจากจีน หรือจากภายในประเทศเนี่ยนะคะ มีการคัดสีสันลวดลายอย่างละเอียดละออค่ะ ประดับเป็นลวดลายต่างๆ วัดแห่งนี้ใกล้กรุงเทพนะคะ เดินทางไม่ถึง สอง ชั่วโมงเองค่ะ ML Estate ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ